สวัสดีค่ะ เจอกับครูพาอีกแล้วนะคะในคลิปนี้ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียน วิชาคณิตศาสตร์นะคะ ชุดกิจกรรมการเรียนรู้พัฒนาการคิดวิเคราะห์เล่มที่หนึ่งนะคะ หน่วยที่สอง การบวกและการลบ จำนวนนับที่มีตัวตั้งและผลลัพธ์ไม่เกินหนึ่งร้อยนะคะจากหน้า แปดสิบสอง ถึง แปดสิบห้า นะคะ ดูนะคะ อ่ะ มาดูกันค่ะ โจทย์ปัญหานะคะ ก่อนเรียนเรามารู้จุดประสงค์กันก่อนนะคะ อ่ะ ถ้าเรียนเรื่องนี้แล้วเราสามารถวิเคราะห์โจทย์และหาคำตอบจากโจทย์ปัญหาได้นะคะ อ่ะ มาดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่น เราต้องอะไรคะ อ่า มาดูกระบวนการกันสิคะ กระบวนการแก้โจทย์ปัญหา การแก้โจทย์ปัญหาอาจใช้วิธีคิดสี่ขั้นนะคะ ขั้นที่หนึ่ง ทำความเข้าใจโจทย์ก่อนนะคะ อ่า โจทย์กำหนดอะไรมาให้เราดูนะคะ แล้วก็โจทย์ถามอะไร มาข้อที่สองมาเป็นการวางแผนแล้วนะคะ หาวิธีในการแก้ปัญหาโจทย์นะคะ และเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะเสร็จแล้วก็ลงมือทำ คิดคำนวณและหาคำตอบนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาตรวจสอบก่อน อ่า ความสมเหตุสมผลของคำตอบ ความสมเหตุสมผลของคำตอบ อ่า แล้วก็ความถูกต้องของคำตอบ มาดูกันนะคะ อ่า มาดูกันเลยค่ะ มาดูตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ ตะกร้าใบหนึ่งมีฝรั่ง ยี่สิบห้า ผล มีส้ม ยี่สิบ ผล ตะกร้าใบนี้มีฝรั่งและส้มรวมกันกี่ผล อ่า มาดูสิคะ อ่า มาดูความทำความเข้าใจกับโจทย์ก่อนนะคะ อ่า มาดูโจทย์กำหนดอะไรให้นะคะ อ่า โจทย์กำหนดว่า ตะกร้าใบหนึ่งมีฝรั่ง ยี่สิบห้า ผล มีส้ม ยี่สิบ ผลนะคะ อ่า แล้วโจทย์ถามหาอะไร มาดูสิคะ โจทย์ถามว่าตะกร้าใบนี้มีฝรั่งและส้มรวมกันกี่ผลนะคะ อ่า มาดูเลย มาวางแผนกัน อ่า ทำไงคะ เออ การหาจำนวนผลไม้ทั้งหมด หาคำตอบด้วยการบวก ก็คือ ยี่สิบห้า บวก ยี่สิบ นะคะ มาดูกันเลยลองลงมือทำเลยค่ะอ่ามาดูนะคะบรรทัดแรกนะคะ ตะกร้าใบหนึ่งมีฝรั่ง ยี่สิบห้าผล ต่อไป มีส้มยี่สิบผลเอามาบวกกันนะคะ ตะกร้าใบนี้มีฝรั่งและส้มรวมกันเท่าไหร่คะ ห้าบวกศูนย์ได้ห้า สองบวกสองได้สี่ ได้สี่สิบห้าผล อ่าตอบนะ ตะกร้าใบนี้มีฝรั่งและส้มรวมกันสี่สิบห้าผลถูกต้องค่ะ อ่ะมาดูต่อไปเลยนะคะ อ่ะตรวจคำตอบอ่ะตรวจสอบนะคะ ความสมเหตุสมผลของคำตอบคำตอบที่ได้คือสี่สิบห้าใช่ไหมคะ ซึ่งมากกว่าจำนวนผลไม้แต่ละชนิด จึงสมเหตุสมผลค่ะ อ่ะตรวจคำตอบนะคะใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ ตัวตั้งคือยี่สิบห้าบวกกับยี่สิบคือตัวบวก ได้สี่สิบห้า คือผลบวกนะคะเขาบอกว่าเอา ผลบวกนะคะมาตรวจคำตอบผลบวกคือสี่สิบห้า ลบด้วยตัวบวกคือยี่สิบเท่ากับ ยี่สิบห้าคือตัวตั้งใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นสี่สิบห้าจึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ต่อไปเลยนะคะ ตัวอย่างที่สองค่ะค้ามีตุ๊กตาห้าสิบตัวขายไปสามสิบห้าตัว พ่อค้าเหลือตุ๊กตากี่ตัว มาดูกันเลยค่ะ ทำความเข้าใจโจทย์ก่อนนะคะ โจทย์กำหนดอะไรมาให้คะ ใช่ค่ะโจทย์กำหนดว่าพ่อค้ามีตุ๊กตาห้าสิบตัว แล้วก็พ่อค้าขายตุ๊กตาไปสามสิบห้าตัวนะคะ โจทย์ถามอะไร โจทย์ถามว่า พ่อค้าเหลือตุ๊กตากี่ตัวใช่ไหมคะอ่าถูกต้องค่ะ อ่าเรามาวางแผนกันเลยนะคะ ก็คือ หาจำนวนที่เหลือใช่ไหมคะ หาคำตอบด้วยการลบ ก็คือห้าสิบลบสามสิบห้านะคะอืม เพราะฉะนั้นอ่ามาลงมือทำกันเลยพ่อค้ามีตุ๊กตาเท่าไหร่ห้าสิบตัว พ่อค้าขายตุ๊กตาไปเท่าไหร่ สามสิบห้าตัวก็ห้าสิบลบสามสิบห้า เรามาดูสิคะศูนย์ลบห้าศูนย์ในตัวตั้ง อยู่ในหลักหน่วยนะคะ ลบห้าลบไม่ได้กระจายจากหลักสิบมาหนึ่งสิบ สิบบวกศูนย์ก็เป็นสิบ สิบลบห้าเหลือเท่าไหร่คะเหลือห้าเพราะฉะนั้นห้าในหลักสิบก็เหลือสี่ สี่ลบสามก็เหลือหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้น พ่อค้าเหลือตุ๊กตาเท่าไหร่คะสิบห้าตัวถูกต้องค่ะ มาดูต่อไปเลยนะคะ ความสมเหตุสมผลของคำตอบ ผลลบที่ได้แสดงจำนวนที่น้อยกว่าตัวตั้ง จึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนะคะตรวจคำตอบก็คือพ่อค้าเหลือตุ๊กตาสิบห้าตัวอ่า พ่อค้าขายตุ๊กตาไปสามสิบห้าตัวก็เอามาบวกกัน เอามาบวกกันได้เท่าไหร่คะห้าบวกห้าเป็นสิบใส่ศูนย์ทดหนึ่ง หนึ่งบวกสามก็เป็นสี่กับตัวทดหนึ่งอีกเป็นห้าเพราะฉะนั้นพ่อค้า มีตุ๊กตาห้าสิบตัวถูกต้องนะคะ คำตอบตรงตามโจทย์กำหนดคือเท่ากับจำนวนตุ๊กตาห้าสิบตัวที่พ่อค้ามีอยู่ก่อนที่จะขายไปสิบห้า จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ นะคะหน้าแปดสิบสี่นะคะอ่า เขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบอ่าข้อหนึ่งเขาบอกว่าไงคะ ร้านลูกสัตว์ มีลูกสุนัขห้าสิบตัวและมีลูกแมวน้อยกว่าลูกสุนัขสิบหกตัว เป็นลูกแมวกี่ตัว อ่านักเรียนดูซิโจทย์กำหนดอะไรมาให้มั่งนะ เออมีลูกสุนัขห้าสิบตัวและมีลูกแมวน้อยกว่าน้อยกว่าเพิ่มขึ้นหรือลดลงต้องลดลงใช่ไหมคะอ่ะลดลงเพราะฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์ก็คือห้าสิบ ลบสิบหกเท่ากับ สามสิบสี่ถูกต้องค่ะตอบมีลูกแมวสามสิบสี่ตัวถูกต้องนะคะมาดูข้อที่สองค่ะ บ่อปลาและพ่อค้ามีปลาทั้งหมด แปดสิบห้าตัว เป็นปลาเทวดาสามสิบหกตัว ที่เหลือเป็นปลาตัวเล็กชนิดอื่นๆมีปลาชนิดอื่นๆกี่ตัวนะคะอ้าวมาดูเขาบอกว่าไงนะ มีปลาทั้งหมดแปดสิบห้าตัวใช่ไหม เออ เป็นปลาเทวดาต้องเป็นเออ การลบนะคะใช่ค่ะแปดสิบห้าลบสามสิบหกเท่ากับ สี่สิบเก้าเก่งมากค่ะตอบสี่สิบเก้าเลขไทยด้วยนะคะเพราะฉะนั้น อ่า มีปลาชนิดอื่นๆเท่ากับเท่าไหร่นะคะ สี่สิบเก้าตัวค่ะ มาดูข้อที่สามนะคะมีต้นชมพู่ในสวนสามสิบเจ็ดต้น และต้นมะละกอสามสิบต้น รวมเป็น ต้นไม้กี่ต้นคำว่ารวมเป็นเครื่องหมายอะไรนะคะ อ่าบวกค่ะเพราะฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์ก็คือสามสิบเจ็ดบวกสามสิบเท่ากับ หกสิบเจ็ดถูกต้องค่ะ ตอบเลขไทยด้วยนะคะเพราะฉะนั้นรวมเป็นต้นไม้หกสิบเจ็ดต้นค่ะ อ่าต่อไปนะคะอ่าคิดสี่ขั้นตอนแสดงเฉพาะ ขั้นลงมือทำนะคะแสดงวิธีทำค่ะอ่ามาดูข้อที่หนึ่งหน้าแปดสิบห้านะคะ อืม นุ่นทำ บัตรเชิญ ข้อหนึ่งนุ่นทำบัตรเชิญชวนเพื่อนมางานวันเกิด เจ็ดสิบสองใบแต่เพื่อนมาแค่ ห้าสิบสี่คนนะคะ มีเพื่อนไม่มากี่คน โอ้ อยากรู้โจทย์กำหนดอะไรมาให้นะ ใช่ อ่าทำใบอ่านุ่นทำบัตรทำบัตรเชิญชวน เพื่อนมางานวันเกิดเจ็ดสิบสองใบอ่า ต่อไปอะไรคะแต่เพื่อนมาแค่ ห้าสิบสี่คน อยากรู้ว่าเพื่อนไม่มากี่คนเราต้องเอาไปลบถูกต้องค่ะ สองลบสี่ลบได้ไหมไม่ได้กระจายจากหลักสิบออกมาค่ะได้ค่ะ อ่าเป็นสิบสองลบสี่เหลือเท่าไหร่คะ อืมอ่าคราวนี้มาลบกันนะคะมีเพื่อนมา อ่ามีเพื่อนไม่มากี่คนคะอ่าสิบสองลบสี่เหลือแปดค่ะ อ่าคราวนี้หกลบเจ็ดตอนนี้ก็กลายเป็นหกแล้วนะคะหกลบห้าก็เหลือหนึ่งเพราะฉะนั้น มีเพื่อนไม่มา ในงานวันเกิดก็สิบแปดคนค่ะ อย่าลืมนะคะตอบเป็นเลขไทยด้วย มีเพื่อนไม่มาสิบแปดคนค่ะ คราวนี้มาดูข้อที่สองนะคะ ดาวมีเงินมากกว่าเดือนหกสิบบาท ถ้าเดือนมีเงินสามสิบเก้าบาทดาวมีเงินกี่บาท อืม อันนี้มาดูนะคะอ่า ดาวมีเงินมากกว่าเดือนหกสิบบาท ถ้าเดือนมีเงินสามสิบเก้าบาท เอามาทำยังไงกันคะอ่าถูกต้องค่ะเอามาบวกกัน ดาวจะมีเงินกี่บาทนะคะอ่ามาบวกกันสิคะ ศูนย์บวกเก้าได้เก้า หกบวกสามก็ได้เท่าไหร่คะเก้าเหมือนกัน เพราะฉะนั้นดาวมีเงินเก้าสิบเก้าบาทค่ะ อ่าอย่าลืมตอบเป็นเลขไทยนะคะดาวมีเงินเก้าสิบเก้าบาท มาดูข้อที่สามค่ะ A ทำโจทย์คณิตศาสตร์ได้ยี่สิบสี่ข้อ A ทำได้มากกว่า A หกข้อ มากกว่าเพิ่มขึ้นหรือลดลงคะอ่าเพิ่มขึ้นค่ะ A ทำโจทย์คณิตศาสตร์ได้กี่ข้อดูสิคะอ่า อ่ามาทำกันเลยค่ะ A ทำโจทย์คณิตศาสตร์ได้ยี่สิบสี่ข้อ A ทำได้มากกว่ากี่ข้อนะคะหกข้ออ่ามาบวกกันเลยค่ะ A ทำโจทย์คณิตศาสตร์ได้กี่ข้อดูสิคะ อืม สี่บวกหก ก็ได้สิบใส่ศูนย์ทดหนึ่ง สองไม่มีตัวบวกกับตัวทดหนึ่งก็เป็น สามค่ะ ถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้น A ทำโจทย์คณิตศาสตร์ได้สามสิบข้อค่ะ จากการเรียนคลิปนี้คุณครูหวังว่านักเรียนคงเข้าใจมากขึ้นนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ